ฮ่าฮ่า สิ่งประดิษฐ์นี้จะทำให้นายเป็นผีที่เหม็นที่สุดในสปุกคาทอน ทีนี้ไปปล่อยกลิ่นได้
เอ๊ะเอ๊ะเออแบบเออ
หมูเน่าที่ใส่อึแมว ผ้าอ้อมเด็ก Smelly the Clown
เออก็อยากเห็นลูกโป่งเออสัตว์บ้างเหรอ
เร็วหน่อยสิสเมลี่เดี๋ยวกำลังรีบนมเปรี้ยว ยามเน่า อะไร
แหละ
ไข่เน่า ในที่สุด สิ่งประดิษฐ์ก็สำเร็จ สิ่งที่เหม็นที่สุด น่าแหวะที่สุด เท่าที่เคยมีอยู่ในตัวพ่นลมหายใจ ฮ่าฮ่าเดี๋ยว